สวัสดีครับผมเซตโป้นะครับผมมาอีกแล้วครับผม เต็มคาราเบลครับผม เอาแล้วครับผมเบาเด้อพี่ทิศเบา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  เบาอันนี้พานเขียวครับพานเขียวอ่าอันนี้พานโอ๊ตฮะแล้วก็ผมเซียนโป้นะครับผม สองพานกันหนึ่งเซียน เอาแล้วครับผม เอาแล้ว
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว <coughs> เบาพี่ทิศเบา เบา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  ไม่กลัวเบาพูดอะเบาๆหน่อย <laughs> โอ้โหดูดิ
เซ็งก็ตัว
เอ็มคาราเบลไม่มีเห็ดแล้ว
เซ็งกับตัวเองจริงๆโอ๊ต เซ็งกับตัวเองจริง
เบาเบาไอ้ทิศเบา ยังไงก็ของเราอยู่แล้วครับผมดูนะครับผมนี่นะครับผมนี่
ก็มาดูแล้วตอนหัวค่ำอ่ะไม่เจอแล้วก็นี่แปลงข้างหลัง
เออ อย่าไปแย่ตีนเข้าไปนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยแปลงนึง
พี่ผานเขียวได้กล่าวไว้อย่าไปแย่ตีนเข้าไปนะครับแปลงนี้
มัน เออเขาบอกว่าไม่ต้องแหย่ตีนเข้าไป
เออไม่สมศักดิ์ศรีฮะเห็ดเล็ก
มันไม่สมศักดิ์ศรี โอ้โห